พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย จริงๆครับตอนนี้ต้องหนีมาที่ร่มนะครับฝนตกอากาศดีมากๆเลย แล้วก็เป็นข่าวดีจริงๆนะครับซึ่งพรุ่งนี้ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เราอาจจะได้คนคนนี้เป็นประธานสภานะครับ คนนั้นก็คืออาจารย์วันนอร์โมฮัมหมัด นอมัทธา นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติ ในการให้สัมภาษณ์ของพรรค เพื่อไทย ก็คือ เขาจะให้คนกลางครับ คนกลางนั้นก็คืออาจารย์วันนอร์ พรรคเพื่อไทยสรุปว่าจะเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร สำหรับคุณสุชาติตันเจริญก็คงจะไม่รับแล้วนะครับแม้พรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อเพราะคงจะรับปากกับ ลูกชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนนะครับก็คือคุณมดดำ ในอนาคตเราจะเห็นคุณมดดำมาเป็น นักการเมืองเต็มตัวก็ได้หรือไวๆนี้อาจจะมีตำแหน่ง นะ อาจจะเป็นรอง โฆษกรัฐบาล ก็ได้ นะครับแต่ต้องติวเข้มหน่อยต้องทำการบ้านหน่อย สำหรับคุณมดดำนะใจมาแล้ว แต่เรื่องราวสับแสงเกี่ยวกับการเมืองคุณมดดำก็ยังไม่ค่อยรู้ลึกรู้ซึ้งสักเท่าไหร่ แต่ขอให้ใจมานั้นโอเค แล้ว อาจารย์วันนอร์จะรับไหมเพราะอาจารย์บอกประกาศอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเกิดมีใครเสนอชื่อเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะไม่รับจะสละสิทธิ์ครับ เพราะอาจารย์วันนอร์ยังมีความเห็นว่าพรรคที่ ควร จะเป็นประธานสภาน่าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกล แล้วก็เป็นความเห็นของอาจารย์วันนอร์ แต่ ถ้าเกิดเสนอจริงๆ อาจารย์วันนอร์บอก ต้องให้พรรค ก้าวไกล เห็นด้วย หรือถ้าพรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วยอาจารย์วันนอร์จะสละสิทธิ์ ก็คือถ้าเพื่อไทยโอเคก้าวไกลโอเคให้อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาผู้แทน อาจารย์วันนอร์ก็จะยอมรับนี่สิครับ สุดยอด นี่ครับลูกผู้ชายตัวจริงนะครับ คุณสนธิลิ้มทองกุลครับ คนคนนี้ครับคือลูกผู้ชายตัวจริงผมจะบอกให้ท่านคงไม่เอาชื่อเสียงของท่านที่สะสมมา แล้วคนมุสลิมเนี่ย ของจริงครับ จริงๆ แต่มุสลิม เคร่งครัด ทางศาสนานะมุสลิมก็จะมีเคร่งบ้างไม่เคร่งบ้างแต่ถ้าเคร่งจริงๆนะ เขาต้องไม่ทำให้ ใครผิดหวังแน่นอน นะครับ คนไทยก็เหมือนกันถ้าเคร่งศาสนาจริงๆนะก็คงไม่ทำให้ใครผิดหวังแต่ส่วนมากมันเคร่งปลอมๆมันพูดไทยคำบาลีคำ บางชั้นใจมันไม่ได้ นะ ตอนนี้ก็ต้องมาดูพรรคก้าวไกลว่าจะเอาไงครับ แต่ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลถ้าเป็นอาจารย์วันนอร์นี่น่าจะโอเค เพราะอาจารย์วันนอร์รู้ ว่าต้องเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ ไม่ใช่ครั้งเดียวซะด้วยซ้ำไป จะครั้งสองครั้งสามครั้ง ก็ว่ากันไป แล้วจะให้อาจารย์วันนอร์เสนอชื่อคุณเศรษฐา หรือคุณอิงอิง พรรคก้าวไกลก็ต้องเห็นด้วยกับอาจารย์วันนอร์เช่นกัน แต่ถ้าไปถึงขั้นนั้นแล้วก็ยังไม่ผ่าน376อีก อาจารย์วันนอร์ก็คงโบกมือลาก็คงจะต้องยุบ พรรครวบ8พรรคยุบไปแล้วก็ไป จัดการกันใหม่นะครับตรงนั้นล่ะ พลเอกประวิตร จะต้องโผล่ขึ้นมาก็ตามสเต็ป นะ แต่ผมว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆครับดีกว่าสุชาติตันเจริญแน่นอน เป็นอาจารย์วันนอร์ครับทุกฝ่ายยอมรับ หลายคนก็บอกว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรค อะไรนะเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยก็พูดกันไป เรื่อยทำไมเพิ่งมาพูดตอนนี้วะ ตอนอื่นทำไมไม่พูดวะ มันจะเป็นสาขาได้ยังไงวะมันคนละพรรคหรือเปล่าวะ พูดอย่างนี้เขาก็เสียหายโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคอาจารย์วันนอร์เลขาพรรคพันตำรวจเอกทวีนั่นก็ไม่ได้ธรรมดานะคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่ มีพฤติกรรมดีนะในการทำงานให้กับบ้านเมือง เขาดีมาถึงขนาดนี้แล้วก็คงไม่ทำให้เสียชื่อหรอกครับ ก็ว่ากันไปใครจะพูดอะไรก็พูดกันไป ครับตอนนี้เราก็ได้รุ้นอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้วันที่4กรกฎาคม2566กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีจริงๆครับ ผมก็ยังตันอยู่เลยว่าเฮ้ยมันจะยังไงกันวะ มันจะเป็นไงไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาอาจารย์วันนอร์วะคนที่คิดคนที่ จัดแจงนี่แม่งโคตรเจ๋งเลยเจ๋งมากๆเลยและการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็จะมีคุณเศรษฐามานั่งแถลงข่าวด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าออกมาใหม่ๆก็ขอให้ เป็นตาม ที่ผมบอกแล้วกันนะครับใครดูคลิป ย้อนหลังมันก็อาจจะเอาไปแล้วก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรยังไงก็ขอฝาก ไว้ ในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับว่า วันนี้ การเมืองพรรคร่วมรัฐบาล8พรรคในการสรรหาประธานสภาผู้แทนราษฎรน่าจะลงตัว 99% นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมใครเห็นด้วยผมก็โอเคใครไม่เห็นด้วยผมก็โอเคนะครับเพราะว่าความเห็นต่าง มันเป็นสิ่งที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตยคอมเมนต์กันมาได้ ครับยังไงก็ตาม ช่วยซื้อน้ำหอมผมหน่อย น้ำหอมสายมูเตลูครับ ยี่ห้อมนตราครับราคา590 บาท ค่าส่งฟรี นะอุดหนุนกันหน่อย สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น666ปีทวีโชค ซึ่งรุ่นนี้จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติบรรจงสร้างในวัย91ปีครับ 5.9 นิ้ว 12,000 กว่าบาท 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาท12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทสำหรับเหรียญนั้น290พร้อม ค่าส่งฟรีเฉพาะเหรียญนะครับนอกนั้นก็มีค่าส่ง400 700 1,000 บาท inbox เข้ามาคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิตพลเดชสาย add ไลน์มาคุยครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ท่านที่มีตังค์นะครับแล้วก็ชอบสะสมพระบูชา ไปไว้ที่บ้านครับรับรองราคาขึ้น ตลอดของลุงจ่าของสกุลช่างจ่าทวี ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับท่านที่จะสนับสนุน ช่อง กิจโพสต์ Channel สนับสนุนผม นะครับ ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้น หลังจากผมพูดจบเช่นกัน ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดแชร์ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย จริงๆขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน